ปีหน้านะครับเราจะจัดเต็มกว่านี้ต้องการแดนเซอร์หนึ่งร้อยยี่สิบคน
ปีหน้าว่า อ่ะ
พี่น้องมีลูกมีหลานไปสมัครได้
เอาหลังจาก
ตอนนี้นักร้องเขาเป็นนักร้องเอ้ยแดนเซอร์ไม่ยิ่งเขาไปคัดเลือกทหารอยู่บ้านมาหลายบ้านไทยมาหลายคนอาจสิบางตาจะนั้นเขาบอกว่ากัน
ไม่ยังก็ไม่ยังก็ว่าไม่ดู
แดนเซอร์ไปคัดเลือกทหาร
มาแล้วนะ
โอ้โอ้มาเป็นบางคนยังเหลืออีกหลายคนอยู่ ฝ่ามาได้ลูกได้อฝ่าเอ้ยกันมาไปคัดเลือกทหารแล้วนั่นนะ
หลังวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะครับเราจะมีการออดิชั่นแล้วนะครับว่าศิลปินไม่เข่านะครับแล้วก็ศิลปินเก่าก็ยังคงอยู่คือเก่าและรับแดนเซอร์จำนวนมากด้วยนะครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ
ครับ ปีนี้ ปีหน้าจะเต็มครับ
จัดเต็มเนาะส่งมอบความสุขกันต่อกับศิลปินนะครับสาวน้อยที่ท่านรอคอย
อ่ะ
หนึ่งวันหนึ่งล้านห้าแสนวิวติดหนึ่งมาแรงห้าวันซิงเกิลที่สองหนึ่งวันสามล้านวิวกับสาวน้อยมหัศจรรย์ พร้อมหรือยังที่จะพบกับเธอผู้นี้ครับ ธิดารำเพลินดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
สวัสดีค่ะน้องอิงเพชรบานแพงค่ะ
ค่าย ค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด ภูมิใจเสนอ
เด็กตา ดำๆก็รูดมสามจบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจังพังแก้บุญหมอสามอยากนำเสียงใจที่ มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุนเก็บขาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังห้าน เมื่อฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่า เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพื่อสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสุรินทร์สุภูสุคนค่ะ ขอเสียงทีมงานขอบตาดำนะคะ หนึ่งผลงานเพลงช้าๆนะคะ
หอบฝันมาหลังหาน ชีวิตจริงของเด็กสาวตาดำๆ
ร้องกันนะคะ หอบเอาความฝันมาจอบอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้าบันดาลหาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสา บ่คิดว่าพอเพื่อสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตังลงเปล่า ซอยเชียร์ลานสาวผู้หอบฝัน มาลัง หา
ขอบพระคุณสำหรับความรักความเมตตา ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านขอบพระคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อ
หอบเอาความฝัน มา จอบอยู่หลัง ห้าง เหมือนฟ้า บันดาล หาฝันเมารถมา ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ถึงดีใจ ห้องยืนงง พอหัวหน้าวงรับเข้าองค์หมอ ลำเสียงปรบมือสวยๆค่ะขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ
กับซิงเกิลแรกนะครับหอบฝันมาหลัง
อ่ะหมดรอบแล้วจะหมดรอบวันนี้ผู้ใดยืนอยู่กับผู้จักมายืนโดนแล้วก็ให้ผู้ทั้งหลังได้เห็นน้ำเด้อ
อ่ะ ก็สั่นเอาจังสิเปลี่ยนเอาทั้งหน้าออกไปทางหลังมาที่นี่พี่น้องทางหลังเข้ามา
เลี้ยงตูนเพิ่นซื้อบัตรทอกันเถอะนะ
บอแมนนี่แหละเพื่อนอยากเบิ่งไก่ชิด
ครับ
สนิทมันแฟนบุญมาไล่ทางผู้ดีผู้ใดบ่ผู้ใดเป็นพ่วงเป็นพ่วงอยู่บุญลูก
เออ
เอาจังสิมื่อนี้ขออนุญาตให้ลูกสาวยืนหลับมาไล่เด้อเพราะว่าท่านนางลงพี่น้องทางหลังสิบ่เห็นเนาะ
เออ ครับ
แมน
นะครับแล้วฝากผลงานเพลงต่อครับกับงานเพลงนี้ก่อนล่ำก่อนนี้ที่สาวน้อยผู้นี้นะครับหอบเอาความฝันมาหลังหานบองดี
ครับ
และเอาผลงานเพลงนี้ลองให้พ่อโจฟังมือนั้นครับกับงานก่อนล่ำที่มีชื่อว่า
ฮักล่าที่ผาแต้มค่ะ
เชิญครับ
แสงตะเวนจ้านั่นแหละเนาะ เป็นผลงานเพลงก่อนแรกครับที่เพิ่นมาออดิชั่นอยู่หลังห้านครับ ทำให้มีอูยิงวันนี้ขอบคุณสำหรับต้นฉบับครับคุณฝนลัดดาวัน
ขอบพระคุณนะคะขออนุญาตยืนรับเด้อ
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตา ลง รักมือไปสู่เขา หาเขาบอกเธอเก่าแล้วอายควักเขามายืนในข้าถ่ายรูปบ้านแววน้องลอยหัวใจ ย่านว่าเหลือแนวรักอายนักมา
ระวังไฟดูดนะคะ
ผาแต้มบอกลา กัน ย้อนฟอนซอยกันค่ะ
พี่น้องพยายามยืนห่างๆหลอดไฟเลยนะคะหลอดไฟมาน้ำฮอนฮอนดิ
สะอ่อนครับ สะอ่อนคนหลาย
อาที่คิดถึงก่อนไกลในสยามวิวงามงามมือนี้เพื่อนนักมา อาที่สองแม่น้องคงเทวา สาวที่ยามมือนี้คนรักลา เสียงสัญญาคนแม่ข้า มีไหมจ่อยบ่สมรอคอยหาคำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไปว่าถึงเขาคงบาปเดือดสีบ่รอคอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่มี ยืนคอยท่ายืนท่าแสงเดือนเด่นเด่นแนบปวดลามันใจใจนั่นดอกไม้น่ะมีไม้ของแข็งเอิ้นว่าแต่กันกันตั้งลาคนมาลาน้ำตาใหญ่ละเขาว่าตกมาซ้อมน้องอาแพ้ ถ้าวันแดงโอลาวันไหล อาแต้มสดใสออกไหล งามตา มีคนอยู่ อยู่นั้น ไม่รู้ว่าเป็นหา ใจบ่มักแน่นคือสีแต้มหาเห็นไหมบักหนาง่ายแต่น้อใจชายหมดความหมายคือหมวกคือแสงความหาอ่อนแหงมันลาลอยทางใจภาพเดือนสี่สามพันปีบ่เลือนหายแต่แต่ก่อนบ่ทันโดนก็เปลี่ยนไปความหิวของกันชาวไทยน้ำตาไหลพังยาวยาว ฟอนพี่น้องฟอน ลำนาตำหัวใจตึงลำนาละตำหัวใจตึงไอ้ความคิดถึงก็ดึงอายบ่อยู่ทั้งผู้มันปวดเจ้าเจ้าเอาหอมเติมให้กันเป็นคนตัดกันละให้เราเป็นคู่ยืนเคียงคู่เจ้าที่มันช่ำใจใจดำนั้นช่างน่าปลงง่าย คนเท บาดใจ เจ็บหลาย ไปกันต่อกันแล้วกันค่ะธนาคารน้ำตาค่ะพิเศษพิเศษด้านหน้าเวทีก่อนกันแล้วกันค่ะ ขอขอบคุณติ๊บด้านหน้าเวทีนะคะ สะใจแล้วเขาก็ลาเราหลังน้ำตาเจ็บมากี่หนแต่ความช้ำมาจำนนหาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่ อภัย ไม่ทันเกมผู้ชายที่รักอะไรไหวน้ำตาโย เป็นราชินีมองเศร้า ความเหงาพาตำแหน่งเรื่อยมา เปิดใจรักชายทุ่งนา น้ำตาก็ไม่เคยหลบหนี เหมือนเขาเข้ามาเปิดบัญชีมาเปิดบัญชีที่หัวใจของเรา แล้วเขาก็ฝากหยดน้ำตา เรานะได้ดอกเบี้ยความเหงา ฝากประจำต้นทุนให้เรา ส่วนเขาได้ความสาวตอบแทน จากพี่น้องเจ้า ขอบพระคุณค่ะ อุคันเทและมีแฟนเสียท่าอุคันเทมีแฟนเสียท่าเปิดปัญญาเปิดราคาของวิชารักเทเรียนแก่บ่ไหวหักแล้วหายแล้วหายใช้กันยังมาตัวมีแต่พี่น้องบ่เสือได้ยอมใจ เรากลายเป็นธนาคารน้ำตา ใช้ผ่านมากองน้ำตาฝากไว้ ยอดตัวเพราะค่าน้ำตาแพงให้ดอกเบี้ยช้ำไว้ตอกย้ำสวงใน รับไม่ไหวยิ่งกว่าบัตรไทยแข็ง ตัวอย่ามัวอย่ามาตัววอนวานได้โปรดสงสารในธนาคารบางสีวอนองค์รีบมา พรปิดบัญชี ช่วยภายนี้น้องจะมีของขวัญแทนคุณ คุณพลผู้ใจช่วย คุณพลผู้ใจช่วย ที่รวยที่จนบ่ว่าหาน้ำตาให้น้องยิ้มได้เพราะว่าให้ยกใส่หัวเลิกบอกกลัวและเลิกเดินหาเกี่ยวหากไม่ตีว่าใจน้องเกี่ยวชายชายใจเดียว มาปีแป้งมาปีแป้ง ช่วงนี้ขออนุญาตแนะนำเลยนะกับชาจากน้ำพ่อแม่พี่น้องชาวคีรีสมุทรก่อนก็แล้วกันค่ะ
ขอบพระคุณบักม่วงหน่วยใหญ่ๆจาก เอฟ ซี เด้อมื้อนี้เอามาให้ซีตันคือ จักว่าจะกินเบิดบ่
ลูกขึ้นฟอนน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณคุณแม่จากทางระยองด้วยนะคะ มือสิบนิ้วรัตนาพรขออ่อนไว้ ผู้ชายที่มาชมด้วยใจหวัง ฝากแฟนๆช่วยเชียร์ให้เด่นดังให้สมหวังดังใจตลอดมา ขอศรัทธาแฟนจ้าช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่ส่งหา รัตนาพรชื่อนี้อยากลืมลาก็กระดับเล่นเริ่มได้ห่างไกลมาเป็นหมอลำใด ลำได้บอกผู้สอนว่าได้มีอาจารย์ตามนาครินผู้เขียนก่อนลำสิ่งมันสอนห่วงลำใจแค้นส่งมาแม่จะเรียนอ้อดังคือเสียนจะได้ลำหากินส่งเรียนจำมองได้ สียังไหวคุณคุณผู้ผู้อยู่ทรงสียังไหวคุณคุณผู้ผู้อยู่ทรงให้ดำรงเอาไว้เป็นเนื้อไตที่สอนแหงคือเห็นแจกเปิดทางมันอยู่มองเป็นกลุ่มซับดันของห่วงประคองของคนไทย แต่อย่างไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนลำบนที่นินทา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชา อาชีพหมอลำจะเป็นที่บูชาขอแค่ท่านศรัทธาช่วยเป็นแรงใจ กายใจความสู้เอาความลบหลู่เป็นพลังก้าวไกล เดินทางปะทะจะถึงเส้นชัย เดินทางปะทะจะถึงเส้นชัยขอแค่แรงใจของแฟนไม่อยู่ข้างขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีขอเคียงข้างกับใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้ที่สุดรถอย่าบังบอกฟังลำหลอกรางวัลใหญ่ให้มาถึงคือทำให้รวยเบอร์เจองานอย่ามีพอนะไปมาก่อนให้เงินห้องดอกมาอังไปมาก่อนให้เงินห้องดอกมาอังผู้วันนั้นก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยเสมอให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธางานจงเจริญความสุขว่าใหญ่มาเผชิญความ ว่าอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคดีโชคดีหากมีงานจ้างงานเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมานะอีกแน่ รัตนาพรก็ขอยินดี รัตนาพรก็ขอยินดีความรับใช้ของพี่แฟนแฟน ขอฝากไว้ในหัวใจน้องคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจน้องคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินข้าวดอกความค้าเด้อลงป่าเจ้าภาพใหญ่อย่าลืมลงขอให้หนูยังคง ต้องใจแฟนบ่มีเสีย ยาวไป ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมาลัยจากเยอรมันด้วยนะคะ เอาเสียงประมูลสวยๆอีกเทื่อกันแล้วกันค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
แต่ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในทางผู้นำเพิ่นอีกทีหนึ่งนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์รถทะเบียนหมายเลข